สวัสดีครับพบผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ เช้ากับอากาศ แห้งๆเมาแดด
เมาเด็ด <laughs> พี่น้องหยอกชวนนี่
แดด
โอเคเมายัง
เมาแดดเมาน้ำชม
เช้านี้ อากาศตอนเช้าอากาศ นิ่งๆ
นิ่ง
เย็นๆ แต่ว่าเมื่อวานกับเมื่อคืนนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ฮ้อน
อบอ้าวมาก
ฮ้อนอบอ้าว
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนอีกที
เช้านี่พาพี่น้องมาเก็บหมกพริกไว้ไปตำแจ่วจ้ะ พริกหยวกของเรานะพี่น้องจ้ะเขาเอิ้นว่าหยังอะ เอโก ต้นน้อยๆนี่ แบบมีจะหมากเลย เอาใบออกด้วยบอกกิน
นี่
ได้ด้วย โอ้ยพุ่นนะพอแล้วพอแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่งไหมนับเม็ด ดกโคตร
ต้นน้อยๆนี่เด้ง่ายเดียว
นี่นี่ถ่ายต้นนี่มันพันธุ์เดียวกันอยู่บ่บอกเคน
พันธุ์เดียวกัน
อืมต้นนี้กะผู้
มันยังบ่ทันใหญ่
ผู้ หมากเพิ่น หมากเพชรบานสติ๊กเอิญค่ะ สิพริกหยังก็แล้วแต่สิเอิญแต่หมากเพชร นั่นแหละบอกเคนเด็ดเลยเอาจากหาหกเม็ดเอาไปตำ ไปตำเจียว เบาๆถือต้นมันเด้อ เนี่ย
อืม
นะ
<laughs>
แก่เต็มที่แล้วจ้ะเอาไปย่างไฟ กับหอมแดง พี่น้อง สงกรานต์ม่วนบ่ปีนี้ เท่าที่นอนฟังเมื่อคืนนี่บ่ว่าบ้านใดเสียงเพลง
ตึมๆอยู่เนาะ
แมน
<laughs>
เก็บเดี๋ยวเบิดเลยจ้ะเอาหาเม็ดหกเม็ดนี่ละ โอเคนับเอาเลย
มาเด้อ ใครอยาก ได้อย่างก็มาเก็บเอาเด้ออยู่สวนนี่
ค่อยๆปาด นี่
ผักหญ้าข่าขิง พอได้กินอยู่
เอาอีก
นี่ดู
เอาอีกเม็ดนึงพอ
นี่เนี่ย
ตำเจียวดำคาบนี่นะ
ว้าว นะ
เดี๋ยว
อยากกินอยู่ เอาไปย่าง
เอาไปย่างเอาหมูยัดเนาะ อุ้ยบอกเคนนี่ พริกนี่ค่ะเต็มที่เลยเอาหมูมายัดนี่บอกเคน
อ้วนเลยเนี่ย
เม็ดตะปุตะปิอยู่นี่นี่ดิ อีหลีเด้นึกเมนูนี้ออกเลยแต่ว่าอันนี้จะเอาไปย่างตำป่นตำแจ่ว
เก่ง ตาปุ่นแล้วก็เช้านี้ กิน
แจ่วหัวโปกธรรมดานี่นะ
แจ่ว กินแจ่ว
กินกับ
แจ่วหมกเผ็ดซะก่อนมื้อนี้
มะเขือเฮาเดี๋ยวมาเบิ่งดู
มะเขือเขาก็ได้อยู่เห็นดิ ลูกเพื่อน แปะดินอยู่เห็นเนาะ
นี่นี่นี่ต้นพี
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ๆได้นี่
นี่ต้นพี
ต้นนี้ลึกเลย
เปิดดูสติ๊กตัดใบออกหรือผู้
เห็นเนาะ
สามหน่วยเด้อผู้ฝากคุณอีกสามสี่ห้าหน่วย ยังน้อยอยู่
เอ้ยพอไปเนาะ
คุณน่ะ มีแต่บะเขือด้วยจ้ะ ต้นมันหักเตี้ยเพราะสติ๊กซื้อมาสติ๊กเด็ดเลยเด็ดยอดเลย สติ๊กบ่อยากให้มันสูงอยากให้มันเป็นพุ่มเตี้ยๆแบบนี้แต่หมากมันต้องแบบนี้แหละ
ดินเลย
ต้องละฝั่งพุ่นก็มีด้วยจ้ะ ดกขนาดเลย
ดกคักเลยวะ
เบิ่งบักนาวแบบนี้ บักนาวบักนาว
รอบนี้จะติดมันติดรอบก่อนที่เป็นดอกหลายๆฮะลมฝนมาหล่น ออกมาอีกเลย
เป็นเป็นดอกใหม่อีกเลย
ใช่
รอบนึงหล่นไปเลย
หล่นหล่นเพราะว่าลมฝนแห้งๆอะสติ๊ก หล่น
มันติดอยู่นะนี่ดินี่ดิหน่วยมักนาวพี่น้องเห็นบ่นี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 ่
เล็กๆนี่นะ
หน่วยเล็กๆนี่
แต่ชุดใหม่นี่ก็แจ็คที่จับอีกอยู่ปะ แตกยอดดีขนาด
โอ้ยหัวแตกกิ่งแตกอะนะ ดินใหม่น้ำแหละ
นี่
เห็นดิ
ไปเบิ่งเฮ็ดเฮาดูสติ๊ก
ไปไปเบิ่งเฮ็ดจ้ะ ว่ามันใหญ่ซำใดแหละ
เฮ็ดเฮาดีใหญ่
นี่เด้ ต้นตะข้อนี่เด้เฮ็ดก็ได้ ไป
เบิ่งเลย อุ้ยมี ลอกพร้อม สติ๊ก
หืม
มีลอกเกิดเลย
ฮ่า
ยามไปหาใส่เฮา
อีลอกแกงหน่อไม้
ขึ้นเลย
เออเห็นดิ โอ้ มีอีลอกให้เห็นพร้อมบัดนี้
หาใส่ฮะ
ต้องหาที่นี่ดอนนี่มีหลายเด้อบอกเคนอีลอกเดี๋ยวมือใหม่ก่อนมันยังน้อยอยู่มือใหม่หาพี่พาพี่น้อง
เนาะ
เลาะเก็บอีลอกมีบ่ทางนี้
ดอกเฮ็ดทำบะ
จ้าใหญ่ขึ้นเพิ่มอยู่บ่
โอ้สติ๊กยางยากสติ๊กอ้อมไปทางพุ่นไปแล้ว
ติ๊กลืมเสือไว้มือนะ
ไม่ใช่ใหญ่เป็นอย่างนี้
ดอกโตไม่อัปเดตค่ะเฮ็ดไปเลย ถ้าบ่ โอ้ดอกนี้ใหญ่อยู่
เนี่ยผู้ใหญ่ก็อยากเพิ่นนั้นนะ
สปอร์พี่น้องบอกหามันอยู่ใต้ดอก แต่ว่าหามือหาเฮา มันมีดอกนึงเฮาบ่ได้เอาได้เนาะ
แม่น
เอามาโรยไว้คือเก่าจ้ะ เก็บแล้วโรยไว้คือเก่าเบิ่งคือจังมันเถาแหง บอกเคนสติ๊กก็อยากได้ ไอ้อหย่างนะเสื้อเพิ่นมาโรยหลายๆอย่างเลยเนาะ
แนวเพิ่นนั่นแหละมัน
บ่ใหญ่ขึ้นพี่น้องจ้ะ ฟอกมันเล้งหดเลยได้นี่ แต่ก็มันบ่คือธรรมชาติคือน้ำฝนเนาะ นี่จ้ะนี่ บ่ใหญ่ขึ้นนะเป็น อะไรล่ะฝ่อเข้าไปเลยแห้งเข้าไปเลย มันเป็นสีแบบนี้แล้วมันบ่มันบ่ใหญ่แล้วบอกเคนเอ้ย
สีอ่ำๆดำๆนั่นเนาะ
เนาะ แต่ถ้าฝนมาเติมค่ะบ่แน่นี่ดิ ใหญ่ดอกเดียวนี่แหละนี่เด้แต่ถ้าใหญ่ดอกนี่หันคือแบบไอ้นี่เลยนะบอกเคนเนาะเอาไว้ให้มันเป็นเชื้อเลยเนาะ
อืม อืม
ดอกเดียวมันบ่มีหมู่มันดอกนี่เด้บ่ใหญ่ขึ้นจะยังอยู่เท่าเดิมอยู่หั่นเด้เป็นหมู่อยู่อยู่นี่
อืม
อยู่นี่สิหลาย คือเราต้องเอาดินออกจากตรงนี้ให้ได้เหรอบอกเคนเลยเราจะได้เก็บนี่ ดินถมเสื้อเพิ่นอยู่ตอนนี้ค่ะ มันบ่ดันขึ้นเด้ดินใหม่นี่เฮ็ดสิบ่ดันขึ้น
โอ้ดันบ่ไหวแล้วนะ
ดันบ่ไหวมันสิเกิดได้เฉพาะดินเก่านี่เราต้องตักดินนี้ออกเนาะ
เออไม่ค่อยทำ
แม่น
บ่ใหญ่นะ
โอ้ย บ่ใหญ่บ่ใหญ่จ้ะนี่การเฮ็ดนี่
อืม
การเฮ็ดนี่ดอกบักใหญ่อีหลีเฮ็ดหยังก็เฮ็ดทามเฮ็ดคาม หรือเฮ็ดตับเต่าเพราะว่าหลายพื้นที่พี่น้องว่าเอิ้นบ่คือกัน
อืม
ภาษากลางเฮ็ดตับเต่าอะไรบ่เคนแต่บ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดทามไปสนาเห็ดผึ้งอะไรแต่มันก็เป็นเห็ดผึ้งที่แบบว่ากินได้สิเห็ดผึ้งอย่างก็แล้วแต่หวานด้วยจ้ะบ่ขมแซ่บแซ่บแกงเลย
อื ม แซ่บ ดอกปักใหญ่
แม่นกรอบกรอบหย่ำกรึบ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 
นี่เออหาต้องหาวิธีเอาดินเอาอย่างออกจะได้มีเห็ดตรงนี้
แม่น เฮาควัดไปฝั่งผู้
เห็ดตามธรรมชาติงามคักถ้าเพิ่นได้ออกดอกใหญ่
แม่นฝนเติมรอบหน้าพี่น้องว่าได้เป็นศพพอได้นี่
แม่นบะ
ขายได้เลยได้นี่บอกเคน
แม่นบะ
แม่นลูกละร้อยบ่พอกันนี่ค่ะ
แม่นบะ
เฮ็ดหนาแรกเลยนี่แต่
มันสิมันสิออกอีกอยู่บ่
ออกมันจะออกเรื่อยๆจ้ะ
รอบหน้า บ่
เออมันได้มันได้ต้นไม้เผาแบบนี้เลยกอไผ่เผาแบบนี้เลย
เชื่อเนาะ
เออเชื่อออกเลยแหละ
อือฮึ
มันจะมักออกในกอไผ่พี่น้องว่ากอไผ่ไฟเผาแบบนี้มักขนาดเลยเห็ดชนิดนี้ค่ะนั่นแหละอยู่แล้วอยู่เลย
บ่ อืม
เราจะมีสวนเห็ดเป็นของตัวเอง
<laughs>
นั่นแหละแต่ปัญหามันหาเราต้องเอาดินตรงนี้เขาออกเพราะว่ากอไผ่มันอ้อมเบิดนี่
เออเอาดินออกก่อนแม่น อยู่ข้างล่าง
มันจะได้พื้นที่กว้างกว่านี้ไง
แม่นแม่น
นั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยทำ
แม่นจ้ะ
ให้ว่างๆสักก่อน
ตอนนี้คือ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง
มื้อนี้จะพาเด็กๆไปเลาะเที่ยวในเมืองจ้ะ
ลูก ลูกหลานพาให้ไปเลาะให้ไปเที่ยวพาเที่ยวแน่นะครับพาคนไปเนาะเทศกาลบ้านเฮา
แม่น แม่นจ้ะ เพราะว่าบ่าวเคนสติ๊กมีรถยนต์
แม่น
ญาติพี่น้องลูกหลานก็อาศัยไปนำ
แม่น
แบบไปเที่ยวกันแบบนี้ค่ะ
ครับ
แต่ตั้งแต่สิไดสิดาได้เนาะบ่าวเคนมีรถยนต์เนาะ
แม่น ครับ
ก็สิชวนญาติพี่น้องลูกหลานหน้าเทศกาลหรือว่าอย่างสิพากันออกเที่ยวแบบนี้
มันจึงม่วน
แม่นไป
เทศกาลหนึ่งไปกันครั้งหนึ่งเนาะนะ
แม่นจ้ะ บ่เว้าสิเทศกาลอย่างช่วงนี้ก็สิเลาะเล่นน้ำแหละมื้อนี้จะเข้าในเมืองเนาะเพราะในเมืองเพิ่นมีกิจกรรมให้คนเที่ยวหลายถนนข้าวปุ้นถนนนู่นนี่นั่นแบบนี้
ครับผม แม่นเข้าในเมือง แม่นครับเดี๋ยวไปเจอกันในเมืองเนาะผู้ใดที่อยู่
นั่นแหละ ทักทายหน่อยเด้อ
นครพนมทายกันในเด้อครับ
จักแล้วจักกะฮอดบึงกาฬกับบ่จักบึงโขงหลงพวกกับบ่จัก
<laughs> จะไปใส่บ่รู้แหละ คอยอัปเดตอีกเทื่อนึงแต่ว่า มี
จังหวะได้ถ่ายก็สิถ่ายให้เบิ่ง
จังหวะได้ถ่ายครับครับผม
สาวติ๊กสิถ่ายอยู่ดอกสิถ่ายม่วนๆพาเด็กๆไปเที่ยวจ้ะ
ครับผม
ไปลาพี่น้องแหละเพราะว่าไป
เมื่อเฮ็ด
อาบน้ำเตรียมตัวกินข้าวกินน้ำเลาะเที่ยวจ้ามื้อนี้พี่น้องสุขุทุกคนกับเลาะเที่ยวมื้อนี้ก็ขอให้มันม่วนนะบ่าวเคนเนาะ
ครับ ครับผม ขอให้มีความสุขทุกผู้ทุกคนเนาะ
จ้า
ดูแลสุขภาพด้วยครับ เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า